กำลังขูดไขมันวาฬค่ะ จะเป็นแท่งสีน้ำเงินฟ้าๆนะคะ ขูดให้พ่อบ้านทำความสะอาดสแตนเลส จะเป็นลูกกรงประตูหน้าบ้านหน้าต่างนะคะ เห็นเขาทำเราก็เลยอยากช่วย เขาเลยบอกไปขูดอันนี้ให้หน่อย แต่มันแข็งมากเลยเนาะ กว่าจะขูดได้ มันขูดมันเป็นผง ใช้เยอะไหม
ทดลองเฉยๆใช้ไม่เยอะครับ
ทดลองใช่ป่ะ แค่นี้เนาะ อันนี้คือเขาทำความสะอาดไปมั่งแล้ว เห็นมันวิ่งดี ก็เลยมาถ่ายคอนเทนต์ให้ดูค่ะ เอาเท่านี้เนาะ แบบวิ่งแบบเอี่ยมเลยนะ ลมก็เยอะ อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาว
ครับ
ทำไหม อันนี้ทับไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูคราบที่ยังไม่ทำความสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นคราบสนิมเกรอะเลยค่ะ ไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมเนี่ยค่ะ คราบสนิมเกรอะเลย คราบจากน้ำนะคะ ใช้น้ำยามาหลายชนิดหลายยี่ห้อแล้วค่ะ ก็ออกบ้างนิดหน่อย แต่ไม่วิ่งนะคะ เมื่อกี้เห็นเขาขัดไปแล้ว ด้านหนึ่งจะเป็นคราบอย่างนี้นะคะ
มาครับ
อ่ะ จะขัดเลยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาขัดวิธีไหน ใช้น้ำมันสนกับไขมันวาฬเนี่ย เอาไขมันถูๆก่อน เห็นเขาขัดอีกฝั่งหนึ่งมันวิ่งเลยค่ะ ก็เลย โอ้ ขอถ่ายคอนเทนต์หน่อย มันเขาเรียกอะไร มันแหลมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายตรงใดเขาเฮ็ด
ก็ตรงที่ขัดนั่นแหละ เอาเฉพาะตรงนี้ก่อนก็ได้ ให้เพื่อนรับชมด้วยดูว่า เออ มันได้ผลจริงไหม น้ำยาขวดละ800เราก็ยังไม่ออกเลยใช่ปะ ซื้อมา เป็นหัวเชื้อน้ำยานะ ขัดพวกสนิมเหล็กเนี่ยดี แต่พอมาขัดเลสเนี่ย ขัดยาก นี่คือไขมันวาฬ ขัดนะคะ มือพ่อบ้านนี่ กรรมกรเลยใช่ไหม <laughs> ไม่เหมือนครูสอนพิเศษเลย มือเนี่ย อันนี้คือถ่ายต่อเนื่องไม่ตัดต่อเลยนะคะ จะซูมให้ดู จากเกรอะๆเมื่อกี้นะคะ อันนี้ต้องเอาผ้าชุบน้ำมันสนใช่ไหม
ผสมเลย
ผสมเอาน้ำมันสนผสมใส่ตัวนี้เลยใช่ปะ ผสมใส่
ไขมันวาฬ
ไขมันวาฬก็คือหยอดลงไป
ใช่
แค่พอเปียกใช่ไหม เห็นไหมเริ่มวิ่งแล้วค่ะเดี๋ยวช่วยจับ นั่นนั่น โอ้โหวิ่งเลย อือหือ นี่เขาจะสาธิตให้ดูชั่วคราวก่อน โห วิ่งเลยไหมคะ ต่างกันมากเลย นี่ ตัวนี้ตัวเกรอะตัวเดิมนะ ตัวนี้อย่างวิ่งเลยค่ะ อ๋อฉันต้องไปขัดไขมันให้อีกสิเนี่ย โอ้ได้ผลนะคะ ลองทำตามดูค่ะ เขาก็จะขัดของเขาอย่างเงี้ย บอกว่าถ้าขัดเสร็จหมดเนี่ยนะ เดี๋ยว เลี้ยง เก๊กฮวยเย็นๆ <laughs> สักแก้วเนาะคืนนี้ อากาศเย็นๆหน้าหนาวเดี๋ยวจะให้ดูที่เขาขัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ตรงนี้ค่ะวิ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนตัวนี้ยังไม่ขัดนะคะ ตัวนี้จะขัดบ้างแล้วแต่ตัวนี้จะขัด แบบเขาเรียกว่าอะไร ขัดละเอียดแล้วอะค่ะ เหลือแต่ตัวลูกเนี่ยที่ยังไม่มีเวลาขัด มันเป็นคราบน้ำจับนะคะแล้วมันก็เกิดสนิม เป็นคราบสนิมอะค่ะ ต่างกันเลยนะคะ นะคะ หาวิธีตั้งหลายวิธีแหละมาเจอวิธีนี้โอเคใช้ได้ พ่อบ้านขัดต่อ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้อง สอนหนังสืออีก ขัดอีกอันละ อีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มวิ่งแล้วใช่ไหม
ยังขัดอันเดียว
ขัดอันเดียวเหรอ จำไม่ได้ <laughs> โอเค
นี่ก็ขัดตอนนี้ทีเดียว
ค่ะ ใช้แค่
ไข่หวาน
วัสดุ 3อย่างใช่ไหมเศษผ้า
ไข่หวาน
ไขมันวาฬที่เป็นแท่งๆอะค่ะแล้วมาขูด
น้ำมันสน
แล้วก็หยอดน้ำมันสนลงไปใช่ไหม
อืม
ในกระปุกน้ำมันสน
อืม
อยู่ข้างหลัง เนี่ยค่ะ น้ำมันสนทั่วไปอะค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ โอเคค่ะ ลองทำตามได้นะคะ มีคอนเทนต์ให้เพื่อนดูแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ